สวัสดีครับ อี พี นี้เนี่ยเรามาดูในเรื่องของบิลค่าไฟกันนะครับ สุดท้ายเราจะเอาข้อมูลในบิลค่าไฟเนี่ยมาดูว่าเราจะต้องติดตั้ง Solar Cell ขนาดไหนถึงจะคุ้มที่สุดนะครับ บิลค่าไฟในที่ได้รับแต่ละเดือนนะครับ ก็จะมีเรื่องอะไรบ้าง หนึ่งก็คือชื่อผู้ใช้ไฟฟ้านะครับสำคัญยังไง ชื่อผู้ใช้ไฟฟ้าเนี่ยเราต้องใช้เอกสารของเขานะครับ ในการยื่นขออนุญาตกับการไฟฟ้านะครับ ทีนี้ถ้าเราไปเจอกรณีอย่างของบางท่านที่ไปซื้อบ้านมือสองมาแล้วชื่อในบิลในบิลค่าไฟเนี่ยยังเป็นเจ้าของเก่าอยู่เราทำยังไงนะครับ อันนี้ไม่ยากนะครับ ถ้าท่านเป็นเจ้าบ้านในทะเบียนบ้านแล้วเนี่ยนะครับ สามารถที่จะถือทะเบียนบ้านบัตรประชาชน แล้วก็บิลค่าไฟล่าสุดนะครับ ไปที่การไฟฟ้าเขตนะครับ ใช้เวลาแป๊บเดียวครับ ไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะครับ รอบบิลหน้าก็จะเปลี่ยนเป็นชื่อของท่านแล้วนะครับพอเปลี่ยนเป็นชื่อแล้วก็สามารถที่จะนำเอกสารบิลค่าไฟใหม่ที่เป็นชื่อของเราเนี่ยไปยื่นขออนุญาตการไฟฟ้าได้นะครับ ง่ายมากครับ ทีนี้อีกเรื่องนึงนะครับสำหรับตรงนี้ก็จะเห็นว่ามันเป็นรหัสของเครื่องวัดนะครับสำคัญยังไง เคยเห็นเสาไฟฟ้าไหมครับ เสาไฟฟ้าหนึ่งต้นไม่ได้มีมิเตอร์แค่มิเตอร์เดียว บางทีเราจะเห็นว่ามีอยู่สามมิเตอร์สี่มิเตอร์ มิเตอร์ไหนเป็นของเราล่ะ คุณรู้ไหม ก็ดูจากรหัสมิเตอร์ตัวนี้แหละครับ รหัสมิเตอร์ที่โชว์จากตรงนี้เนี่ยนะครับ สามารถไปเทียบดูกับมิเตอร์วัดไฟได้นะครับ ก็จะทราบว่ามิเตอร์เนี้ยมันเป็นมิเตอร์ของเรานะครับจำนวนหน่วยนะครับจำนวนหน่วยที่อยู่ตรงนี้นะครับ หน่วยที่เป็น เค ดับเบิลยู เอช หรือที่เราเรียกย่อๆว่าเป็นกิโลวัตต์อาวนะครับ ตัวนี้จะทำให้เราสามารถเฉลี่ยค่าไฟแต่ละวันได้นะครับ ตัวเลขตัวนี้ถ้ามาหาร สามสิบ วันปุ๊บ เราจะได้ค่าไฟแต่ละวันสำคัญยังไง ค่าไฟแต่ละวันเนี่ย ถ้าเราเอามาใช้ในการคำนวณขนาดที่เหมาะสมในการติดตั้ง Solar Cell เราจะได้ตัวเลขที่แม่นยำมากนะครับ แล้วก็คุ้มค่ามากๆในการติดนะครับ ทีนี้ถ้าอยากรู้ว่าเราจะติดตั้ง Solar Cell ขนาดกี่กิโลวัตต์นะครับ กี่กิโลวัตต์ถึงจะคุ้มนะครับ ข้อแรกเราใช้ไฟกลางวันสักกี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้คร่าวๆพอนะครับ ไม่ต้องถึงขนาดว่าไปจดไปจดตัวเลขการใช้ตั้งแต่ แปดโมงเช้าจนกระทั่งถึงหกโมงเย็นไม่ต้องขนาดนั้นนะครับ เราเทียบดูว่าถ้าช่วงกลางวันเราเนี่ยนะครับ เราเปิดแอร์สักกี่ตัวหรือขนาดสักกี่ บี ที ยู แล้วเทียบกับทั้งวัน เราก็พอจะกะประมาณคร่าวๆได้แล้วนะครับ ทีนี้เปอร์เซ็นต์ตัวนี้เนี่ยถ้าเราได้มาแล้วนะครับ เราก็จะมาคูณกับปริมาณการใช้ไฟในแต่ละวันนะครับ ว่าวันหนึ่งเนี่ยนะครับ เราใช้ไฟตอนกลางวันสักกี่เปอร์เซ็นต์ แล้วถึงจะเอามาคำนวณอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวอย่างแค่บ้านผมเนี่ยจะผมใช้ไฟอยู่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย หน่วยต่อเดือนนะครับ ก็ถ้ามาหารด้วย สามสิบ วันก็เท่ากับ ห้าสิบ หน่วยต่อวัน ห้าสิบ หน่วยต่อวันเนี่ยผมใช้ไฟกลางวันเองเนี่ยนะครับ อยู่ประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมใช้ไฟกลางคืนเยอะกว่านะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งวันเนี่ยเท่ากับ ห้าสิบ หน่วยคูณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ ยี่สิบ หน่วยตอนที่เราใช้ตอนกลางวันนะครับ ยี่สิบ หน่วยเนี่ยมาหารด้วย สี่ ชั่วโมงแดดก็เท่ากับ ห้า หน่วย ห้า หน่วยเนี่ยแหละครับ หรือ ห้า กิโลวัตต์เนี่ยเป็นขนาดที่เหมาะสมในการติดตั้ง Solar Cell ครับ มีวิธีการง่ายๆอีกวิธีการหนึ่งหรือจะคำนวณเร็วๆจากค่าไฟก็ได้นะครับอย่างค่าไฟบ้านผมเนี่ยนะครับค่าไฟอยู่ที่ประมาณ หกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเฉลี่ยเฉลี่ยนะครับ เอามาคูณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราใช้กลางวันเราจะได้ค่าไฟที่เราใช้ตอนกลางวันนะครับแล้วก็มาหารด้วยหกร้อยก็จะอยู่ที่ สี่จุดห้า กิโลวัตต์ปัดเศษขึ้นไปก็จะอยู่ที่ ห้า กิโลวัตต์เท่าๆกับเมื่อกี้นี้นะครับที่เราคำนวณใกล้เคียงกัน นะครับผม นอกจากนี้เนี่ยในบิลค่าไฟด้านล่างนะครับดูจากในบิลค่าไฟแล้วอยู่ด้านล่างมันจะมีทั้งหมดหกช่องเนี่ยนะครับเรายังเอามาดูประวัติในการใช้ไฟฟ้าได้อย่างแม่นยำนะครับเพื่อใช้ในการคำนวณโซลาร์เซลล์บางทีเนี่ยถ้าเดือนที่เราเอามาใช้ในการคำนวณเนี่ยนะครับบังเอิญว่าเราใช้ไฟเยอะนะครับมันก็จะเพี้ยนแต่ถ้าเราดูเฉลี่ยทั้งหกเดือนเนี่ยก็จะได้ค่าที่แม่นยำมากขึ้นได้ขนาดติดตั้งที่คุ้มค่าที่สุดครับ